สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาตามนัดครับพี่น้อง ขึ้นป่าขึ้นภูครับ มาลองส่องเบิ่งเห็ดป่าเห็ดโคกครับผม เห็ดระโงก หามันออกเนาะ เลาะเบิ่งครับ ก็มีรถอยู่ครับ สามสี่คันอยู่ทางล่าง
วันนี้วันที่หยัง
มื้อนี้มันวันอาสาหะนั่นแหละครับ
วันที่ 20 จ้ะ
<laughs>
20 กรกฎาคม
เอาไปครับผม ลุ้นกันว่าสิได้บ่เนาะ ไปครับผม ครับ ครับผม ดอกแรก หน้าแหล่ครับ
เห็ดเผิ้งสาด
ออกดอกเดียวอะ
บ่มีหมู่ เขี่ยเอาเลย เขี่ยเอา
เห็ดเผิ้งนะครับ เห็ดเผิ้งเขาเนาะ
สงสัยจะเป็นเห็ดรวม มาลุ้นกันพี่น้อง เอ้ย นั่นแหละ
เห็ดเผิ้งเขา
เห็ดแดงพร้อม เป็นตาแซ่บแท้ ถ่าน เห็ดเพิ่งเริ่มออกพี่น้อง เนาะ นั่นแหละ ดอกงามๆ
เห็ดเผิ้งครับ
กอขาวน้อย
หาเหลือครับพี่น้อง โอ้ แฮงบ่ได้ เดี๋ยวสาวไก่สิได้ยิน เหลือสองดอกครับ นี่นั่นแหละครับพี่น้อง สองดอก กอครับพี่น้อง นี่ครับ สาวไก่
โอ้ ขาวพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว
ไม่พอแล้วงกแล้วครับ
โอ้ย
เป็นหมู่เลย
มีดอกเดียวซ้ำล่ะ งาม
ไต่เอาเบิดแล้ว
เนาะ
โอ้ นี่บ่ หมู่เพิ่น
โอ้
น้อยครับ
น้อยเลย
เป็นหมู่มาอยู่นี่ สามดอก ดอกที่สามเลย
ทานพี่น้อง
เห็ดหยัง เห็ดถ่านที่กัน
เห็ดถ่าน
นี่ดอกหนึ่ง สองดอก เอา
เอา
บ่ได้จิ้มเด้ เห็ดเผิ้ง
เวียนเฮ็ดจังดอก อีหลี อีหลี เห็นจังไหนยังมาย้ายถามเจ้าตัว ออก อันเฮ็ดซ้ำมาปีออกมาเจ้ารอนี่ เจ้าบ่ได้ย่างเข้าบ้านดอก ออกเข้าไป
เจ้าออกแล้ว
ครับพี่น้อง เห็ดถ่าน ดอกใหญ่ซะ ครับผมพี่น้อง
กอขาวนี่
ครับพี่น้อง
เห็นอีกแล้ว เจ้าดู
มีไข่ มีไข่ ฮึบ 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 ออกหน่อยเนาะ ว่าได้ออกคักบ่
กำลังเอาจนว่าต้อมเลือดดังออก
โอ้ อยู่ซื่อก็ย่อยปวกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อนคัก
งาม
มีสองหน่วย
สองไข่
แมงมวย แมลงพุงม้านะครับ ครับ เห็ดนั่นแหละพี่น้อง โอ้ ขาตั้งกล้องกะหัก <laughs> เดี๋ยวจับมิ้นๆ นะพี่น้อง โอ้ มันตะลิโตนแท้เนาะ โอ้ เพิ่งขาดพี่น้อง อึ๊บ บ่ ครับ ตัวเหมาะตัวแม่
ตัวเหมาะตัวแม่ เน้นหน่อย เอา
นั่น ปิว ถึงกับปิวไปเลย นี่เพิ่งครับพี่น้อง น่ะ เห็ดกำลังสิออกพี่น้อง บ่ทันหลายอยู่ครับ ผู้ใดก็บ่ได้ ซ้ำๆ กันนี่ล่ะมื้อนี้ แม่นคนหลาย ได้ผู้ละแกง ก็สิเป็นลายตาจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันสายมันนี่ ขากล้องหัก ไม้กันสั่นหักเด้อพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ถ่านเลือดใหญ่
เห็ดถ่านวันนี้มันเห็ดกอเด้นี่
แม่นบ่
โอ้ เออ กอขาว
รำผิดตัวสั่น เห็ดกอขาวพี่น้อง แล้ว เห็ดนางแหล่หมู่หนึ่ง เนี่ย หมู่น้อยๆ นั่นเนี่ยเห็ดน้ำหมากว่ะ เห็ดก่อ
กอน้อย มีดอกเดียวขอบอก อีหลีล่ะ
ครับ ห้องก็ดอกพี่น้องเลย
เห็ดบ่หลาย
ถ้าจะออก <laughs> อีกจัก 2-3 มื้อคือ อยู่ทางลงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เกิดโยนยังก็เขาเอิ้น เงาหิน โอ้คือปาดเลิกคักแท้
จักจนเป็นหู
อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ ข้างโขดหิน งามอยู่พี่น้อง
พี่น้อง เห็ดหน้างัว สาวไก่สาวอ่อนเห็ดเพาะอยู่พี่น้อง เห็ดเพาะยามนี้มันสิยำได้บ่ <laughs> ที่ ออกไปรถแล้วครับนี่ครับทางเข้าลงไป ย่างลงไปนี่แหละพี่น้อง กลับอีกทางหนึ่ง ขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่ง เห็ดนาแหล่พี่น้องเอ้ย ดอกงามแต่บาทนี่ นั่น โอ้เห็ดหยังเนาะพี่น้อง เห็ดนี่หยังนี่ <laughs> คือเป็นขี้เถ้าสิ <laughs> เห็ดเบื่อ
เห็ดขี้เถ้าตัวนั้น
บ่
เออ
กินได้ยนบ่
เอออันบ้านแถวบ้านเพิ่นเก็บอยู่เด้เพิ่นก็ลอกขี้เถ้าออกอะ
นี่เนาะ
บ้านเฮาบ่เคยกิน
คนเฮาบ่เคยกินเนาะ
แม่นมันสิคือเห็ดละโงกนี่เพิ่นว่า
บ่กล้ากินแล้ว
งาม
นี่ขี้เถ้า บ่กล้ากินดอกพี่น้อง งามอยู่ ครับย่างออกมาแล้วครับผม ผลงาน
ร่วม
สองคน <laughs> ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
พิกัดนี่ ได้ซ้ำนี่ล่ะเนาะเปลี่ยนพิกัดอีกหม่อง
ครับผมอันนี้มองศาลเตาเนาะ ศาลเตาง่อย มันอัน มีแต่ห้อยเคียเห็ดเพาะพอพี่น้องมันบ่ทันออก ในเห็ดละโงก 2-3 ดอก <laughs> เนาะ ขอบคุณทุกซับทุกการติดตามเด้อครับพี่เด้อ รอชมคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต๋อมกับสาวไก่กะขอสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กลับบ้านครับ ฮอดรถแล้ว ฮอดถนนแล้วครับ ขึ้น เพิ่นเฮ็ดทางให้ดีๆ เลยน้อง นะครับ รถของเรา โอ้ รถเพิ่นก็ออกหนีหลายแล้ว เขาเจ้าบ่ได้ ฮะ กลับบ้าน